จ๊ะเอ จ๊ะเอ
จะเอจะเอกับบ่ปาก
คืออันผู้นั้นเนาะ อัน
คือกับอีผู้เพชร
เออ คือกันกับผู้เพชร <laughs> เออ หน้าน่ะคือคักคือแน่เลย
คือ เบิดความคืออยู่นี่แหละ
ลูกเจ้าบ่น้องเยี่ยม หึ
แม่นลูกข่อยไม่ใช่ผัวบัดนี้
ลูกเจ้า บ่อยู่วะ
ยังตามหาพ่อ
ยังตามหาพ่ออยู่
ได้แต่ลูกเขาเจ้า
หรือว่าลูกน้องเมิกบ่ฮะ บ่ น้องเมิกเอาหลานมาลุงเอ้ย มื้อนี้ก็มาขุดอันขุมหยังก็ ขุมมันนี่คือเก่าลุงเอ้ย โอ้ มื้อนี้คนหลายกว่าเก่า มื้อนี้คนหลายบ่ลุงเอ้ย เฮือนละสาม เฮือนละสี่ เฮือนละห้า เฮาน่ะมาเบิดเลยบ่ลุงเอ้ย หกเจ็ด หกเจ็ดคนยังน้องเวิก
ข่อยมาเบิ่ง
คนเนี่ยหาก็ได้อันนั้นบ่ลุงเอ้ย ลักบ่พอ เขาเจ้าก็เลยหยุดขุด ทางผู้ก็มี ถือว่าหลายเติบสุดนะ ข้างนั้นแล้ว แล้วบ่ลุงเอ้ย วานนี่ แล้ววานนี่ นี่ล่ะ หาก็ได้จักขุมน้องเยี่ยมบ่ ได้จักขุมเลย หาก็ได้ 14 ขุม มาตั้งแต่เช้า คนสอง สี่ หก คนห้าคนบ่ลุงเอ้ย อันห้าคนขุดได้ 14 ขุม มาตั้งแต่เช้าๆ
<laughs>
เพิ่นแนมข่อยหยังนะฮะ บ่ แนมยังบ่เคยเห็นข่อยบ่ บ่
เคยเห็นอยู่บ่
เคยเห็นอยู่
เคยเห็นลุงมอสอยู่บ่
เคยเห็นลุงอยู่บ่ โอ้ เฮาเป็นลุงบ่นี่นะ มาตัว
ป้า
เคยเห็นอยู่บ่
เป็นลุง
ฮะ เคยเห็นอยู่
บ่ปาก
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 ผู้หญิงบ่คือสิบ่ดื้อเนาะ เออ คือสิบ่ดื้อ ใส่แสบหน่อยครับ ไปใส่เลย โอ้ แสบ
แสบได้ ตักกันว่าเป็นๆ
ถึงบ่
บ่ถึงเนาะ
ไปขุดขุมนี่
สวัสดีพี่น้อง โอ้ บ่ถึงเนาะ
บ่ถึงบ่
เออ บ่ถึง เดินมา
อย่าพายอมได้
เดี๋ยวมันเดอะบ่
บนเด้อรักนะบ่เจ้าพ่อ เออ เด้อรักนะข้อยว่าได้
กบมันสิเว้าหยังเบิดมื้อเบิดเว็น
คนกบนะ
หวาย ตู่แถวนี่ตัวเหยียบผักไปกะ นี่เหยียบไข่ตู่
บ่ได้ใส่แกงเห็ดเนาะ
อ่ะ ฟังคนนี้มาก่อน
จะให้ตู่แล้วนี่ ข้างหน้ามันใหญ่มันอยู่นี่
เป็นไงพ่อ เอาไว้ก่อนว่าเห็น
ยังไปกัน
บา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 คุมแล้วว่ะ บาบาเอา
เปียกยังไปกันเนี่ยทางน่ะขนาดปีงเปียกมันเริ่มบ่ได้
ขุดใส่เผือกขุดยากเด้อลุงเอ้ยบ่ได้ง่ายๆ
เปียก
บ่แม่นเราจองกันไว้บ่อยากพอนะ
ฮะ
บ่แม่นเรามัดจองกันไว้มันน่ะบ่ เรามัดไว้เด้
เออบ่มันนั่นน่ะเด้อมันเปียกดิ
เผือกดิ เขาเจ้าขุดเนาะยังแสบ อุ้มยังขี้เกียจนะฮะ
ฟังไอ้เสียอย่างดี
ของขนมบ่บ่แม่นเข็มฉีดยาบ่
ขนม
เออเขากินไปแห้ง
วาดน่ะ
พอดีเอาเหาะซั่นนี่ พอดีเนาะบ่ได้ยังทุ่มเราลุงว่า
ฟังไว้ก่อนสลับคุ้มไปเลย สลับคุ้มก่อนเด้อบ่
อ่ะนะไปโพสออกก็ได้
เบิดเท่านี้คุ้มแล้วให้ได้คุยเบิดเท่านี้เนาะบ่พอ
มื้อนี้บ่ได้ลากหัวบ่พอ
มื้อนี้เราก็เอาพอ
ลุงอ่อนยังไม่ผ่า
เออยังให้ลุงเขาเจ้าพายังให้ลุงพาลุงเอ้ย
แต่ว่ายังหลายนี่ยังประมาณ100พุ่นแหละ100ปลายพุ่นแหละ
กูเอาไปจัก ฮอดบ่ 200
ถึงนอนลุ่มพุ่นเนาะ
เออ
ไกล
เบิดจักร้อยเฉพาะข้างนะพ่อ
ไกล
ข้างนั้นนะเด้นะ
ไกลนี่คือสมมุติ200
ป๊าดโต หลายเติบ
เราหัว280ฮอดแต่ตะเกียบนี่เด้นี่
อืม
ฮอดตัวนี้ ไม่พันในนั้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายเขาไปยังน้องหน้าลูกกันไหมแม่ อยู่ห้องป้ากูบ่อยากกูข้าว
ให้กินเป็ดไข่แน่ก็ได้วะ
เป็ดกินไม่ได้พิษโรคพยาธิ
โรคเก้า โรคเก้าเก็บแข้งเก็บขาเลย
โอ้ยสิขายอยู่เป็ดตัว200เอาแล้วแหละ
เป็ด
ตัว200
บ่ขายแพงดอกเป็ดแม่200เป็ดผู้300 250เก้า
ยาย อันไปกินปลาอันเมื่อคืนนี่บ่ลุงกลางคาคอน้องมดเท้าเดี๋ยวนี้ยังบ่เซาอยู่ ยายจุ่มน้ำมนต์ให้กิน น้ำมนต์บ่ยายนี่
โดย
น้ำมนต์ว่าตัว
ขอกินน้ำพระเยซูกินแล้วก็สลายลงเลยแหละ
น้ำมนต์ยายบ่ลุงเอ้ยว่าได้กินอันปลาจีนบ่ปลาจีนเนาะแม่นแหละปลาจีน จ้ำปลาจีน บ่แม่นจ้ำปลาจีนต้มปลาจีนกินแล้วบ่ก้างคาคอ ยังบ่ทันละเซามันบ่ออก
กิน
ลักนี่เอานะ โอ้ย เอาหน้านี่เนาะ เอาหน้านี่ได้เลยละ
อ๋อตก แน่ลงหรือไม่ยาย ลงกันได้น่ะ เออ จากแล้วสงสัยยังคายน้อยหนึ่งจะหน่อยลง
มันกินอีก
เอากินอีกนะ
ลูกเขากูแพง
เอากูแพง
ใส่สุก
บ่บ้านแล้ว
ท่านมีแต่มีแพงของเขาแล้ว แต่พอมันยังหาบ่ได้แล้ววะ
อืม
เดี๋ยวสิพังแล้วก็พอไปอยู่โฮมไปอยู่โฮมน้ำ
บ่เห็นใหม่ล่ะ
ไปดินหัว ไปดิน
มื้อแลงสั่นลุงยอมแล้ว
ยังก็ถ่ายอยู่ทั้งหมู่เดียวนี่ผู้เดียวคนน่ะอ๋อได้ยินเสียงเลยบ่มีหมู่เลยยากเนี่ยฮะ โอ้ยนี่ต้องไปอยู่
ร้องมันว่าเดียวมันอันแก่ๆขึ้นนี่แล้วนี่
ไหน ไปท่อนไปแบกเอาลักมา
มันไม่ลูกมันจะ
นี่ยาย โอ้ยอันก่อนมันน้อยยาย คุมมันน้อย อืม โอ้ยายนี่แห้งขนาดบ่ลุงเอ้ย คุมน้อยคุมมันน้อย
เจ้าเอ้ย
มาขุดนะ
มามาคุณมันไม่ได้ชิ้นไงนี่
เป็นยังกกมันอันนั้นนั่นกกมัน
กกมันทั้งเทิงหัวยาย
ปลายมันสิปลายมันลงบ่ได้แล้วต้องเอา ปลายกกมันลงเออ
อันเจ้าของเพิ่นว่าเอาแต่ตั้งทางใหญ่ลงเพิ่นว่า
บ่า
เออ
ดีจอย
น้อย
คุมน้อย
ไก่ย่ายเองเป็นคนพูดแม่รัก
เออก็ย่าเจ้าอะไรยายขุด
ยืนโสมกับปากกู
ตัวเองพูดเองเนี่ย
พ่อบ่รักมาจากพ่อมาบ่ พ่อ
ไปนั่งอยู่จะลิ้นจะลิ้นเนี่ย ถ้าจะถ่ายหลายคนคนเขารักมัน
บัดคนมาหลายเพิ่นรักบ่มีโอ้ยลุงเอ้ย บัดคนมาน้อยเพิ่นรักหลาย
โอ้ยย่านกูนะกูจะบ่อยากเห็น
<laughs> สงสัยย่าน
มื้อนี้จะคนจะว่า กดรัก
กูเห็นนะ
1 2 3 4
กูย่านแต่มันบ่มีกับกูเห็น
12 คน
12 คน
13ของเจ้า
ที่เช้าต้องคอยใส่น้อยบ่เกี่ยวเนาะ13คนกลรักลุงเอ้ย มื้อก่อนน่ะกลจะคนหาหกคนไม่เป็นร้อย200ไม่ เอาไอ้รถเมื่อไหร่
บ่หลายคน
วันจะคนจังไดกลวันนี่
เฮาก็ตามเนาะ
เจ้าก็สาม
เบิด
ว่านนี่บ่ได้มาลุงว่านนี่
หกคน
มันช่วยเนี่ยก็เลยบ่มา
เออขาลงบ่ เออนี่ขามันเพียงบ่ มันบ่จะเพิ่งบ่ตอนนั้น โอ้
เหลือกโพดบ่ยักย้ายมันตัวต่ำตัวสูง พอดีบ่
บ่เพิ่ง บ่ถึง
บ่ถึงอีก บ่ถึงเที่ยง
บ่ถึง
กดไหม กดจับ จับต้องมา
เด้อ โอ้โห แล้วเหลี่ยมมันบ่ได้
ได้บ่พอเก้ของข่อยนะเหลี่ยมน่ะ ก็ฟังเอาแหละ
พอดีอยู่เหรอ ลักนี่พอ
ผมพอดีนี่ บ้านนี้ เออ เหลี่ยมมันบ่ได้
ข่อยนะ
ฟังกะยากปะลุงเอ้ย
ฟังกะยากเลย
นี่ เออ
มันจะเอียงไปได้ เพราะมันบ่เอียงวะ มันจะเอียง เอียงหน่อยหนึ่ง ผู้ทั้งก้น ผู้อันจับ ยับทั้งก้นเข้ามา มันยังพอดี
บ่เที่ยงครับ
เออ มันเที่ยงบ่ได้
บ่ได้
เออ ส่ำนี้ได้
เออ ถมเลย
เหลี่ยมมันได้กันบ่
ได้อยู่
เนาะ
โอเค
เออ เอาโทษลูก ได้บาด
อีแม่จะไปใส่
ไม่อ้วนบ่ เป็นวางไว้ ผมจะเอาไม้จิกมาใส่ ฮะ
ยังเหลือมาอีกบ่ลุงเอ้ย สงสัยสิได้พักผ่อนก่อนบ่จักนี่
สิได้พักผ่อน
สิได้หยุดก่อน
หยุดก่อน ขาลัก เกียร์เครื่องหากำลังดัง โอ้ ลุงอ่อนพายผู้ ลุงพี่ภาษาผู้เดียวเพิ่น
น้องเยี่ยมเหลือแต่ไถนาเป็นแน่นอนน้องเยี่ยมเนาะ ไถนาเป็นเนี่ยบ่เอาผัวเลยน้องเยี่ยมนี่
บ่ต้องเอาก็ย่า
บ่ต้องเอาก็ย่า <laughs> เอาไถนาเป็นเนี่ยบ่ต้องเอาผัว เฮ็ดเองบ่เลยน้องเยี่ยมเอ้ย เวลาอีพ่อปั่นนาให้ก็เฮ็ดเองเลย ลุยผู้เดียวเลย บ่ได้ยาก
แน่นอน แน่นอน
บ่ต้องถ่าผัวคือคนทางอันบ้านโพนผางเด้ มองเข้าไปอันนี้ ผู้หญิงขับรถไถน้องเยี่ยม ข้อยจนยอม พวกผู้หญิงน่ะเฮ็ดเวียกกว่าผู้ชาย
เก่งเนาะ
เออ ขับรถไถเอง ข้อยเห็นนะ ป๊าด ตัวว่า มีแต่ผู้หญิงขับรถไถ
บ่พอพังนะ
เออ ว่าบ่ คันได้ทั้งนั้นเขาจะบ่ตีตายหัวว่ะ คือสิแฮงเนาะ ผู้หญิงเฮ็ดเวียกบ่ลงไงอยู่พุ่นน่ะ
คนดุ
เออ ผู้หญิงกับไถมันแบบไถไฮ่ไถนาคือสิบ่ยากดอก เขาเฮ็ดเองเขาเนาะ
แม่น
ขับรถไถยังขับเอง
ขับเอง โพนผาง